สำหรับในคลิปวิดีโอสุดท้ายนี้นะคะ ครูปุ๊กก็จะมาพาพวกเราไปพูดถึงเรื่องของการประเมินสมรรถนะของผู้เรียนค่ะ เมื่อเราจัดการเรียนรู้ที่เป็นการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นสมรรถนะผู้เรียนแล้วนะคะ สิ่งที่จะต้องสอดคล้องกันก็คือการประเมิน สมรรถนะผู้เรียนค่ะ หลักการสำคัญในการประเมินสมรรถนะผู้เรียนนะคะ ก็คือจะต้องเป็นการประเมินเพื่อการพัฒนาค่ะ เป็นการประเมินเพื่อการพัฒนาและการประเมินการตัดสินผลการเรียน ดังนั้นเนี่ยการมุ่งเน้นคงจะไม่ได้ออกมาเรื่องของการทำแบบทดสอบ หลักการที่2ก็คือเป็นเรื่องของการประเมินแบบบูรณาการที่จะพิจารณาว่าเด็กคนหนึ่งอะค่ะมี ครอบคลุมไหมทางด้านความรู้ ครอบคลุมไหมทางด้านทักษะ หรือครอบคลุมไหมทางด้านเจตคติและคุณค่าของผู้เรียนนะคะ หลักการข้อที่3ก็คือการประเมินเนี่ยมันจะต้องใช้หลากหลายวิธีนะคะ ซึ่งหลากหลายวิธีที่เรานำมาเลือกใช้เนี่ยค่ะ มันจะต้องมีความเที่ยงตรง แล้วก็มีความยุติธรรม แล้วก็เชื่อมั่นได้ ที่สำคัญก็คือต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงค่ะ และตัวสุดท้ายเนี่ยก็เป็นหลักการของการประเมินแห่งการเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เป็นการประเมินเพื่อเสริมพลังทางบวก นะคะ ให้กับผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการประเมินตนเองให้มากที่สุด อันนี้ก็จะเป็นหลักการที่เราใช้ในการประเมินสมรรถนะของผู้เรียน ทีนี้เนี่ยหัวใจสำคัญของการประเมินก็คือเครื่องมือประเมินสมรรถนะค่ะคุณครู เครื่องมือประเมินสมรรถนะเนี่ยนะคะ มันจะมีขั้นตอนหลักๆในการพัฒนาอยู่ มีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราเรียกมันว่าการศึกษาเกี่ยวกับสมรรถนะผู้เรียนที่เราจะต้องประเมิน อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า competency ของประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ 6 competency เราจะต้องไปศึกษาตัวนั้นนะคะ ให้ละเอียดว่า นิยามของสมรรถนะแต่ละสมรรถนะคืออะไร ระดับของสมรรถนะที่เราจะวัดในแต่ละระดับแต่ละช่วงชั้นคืออะไร นะคะ และสุดท้ายก็คือพฤติกรรมบ่งชี้ของแต่ละสมรรถนะคืออะไร ตรงนี้แหละค่ะคุณครูที่เราจะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าการวัดสมรรถนะคือการวัดว่าเด็กสามารถทำได้หรือทำไม่ได้ ดังนั้นคุณครูจะต้องศึกษาพฤติกรรมบ่งชี้และพฤติกรรมย่อยในแต่ละสมรรถนะอย่างละเอียด เพื่อดูว่าเราเองได้จัดการเรียนรู้ที่เสริมสมรรถนะตัวนี้หรือเปล่า แล้วเราจะวัดสมรรถนะตัวไหนของเด็กๆนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะในเวิร์กช็อปจะพาคุณครูไปรู้จักกับกระบวนการและวิธีการในการวิเคราะห์พฤติกรรมบ่งชี้และพฤติกรรมย่อยค่ะ จากนั้นนะคะพอเราได้พฤติกรรมบ่งชี้และพฤติกรรมย่อยแล้วนะคะ เราก็จะมากำหนดกรอบในการประเมินสมรรถนะผู้เรียนที่สอดคล้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ หรือว่าบูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 ที่เราจะทำในการสร้างเครื่องมือการประเมินสมรรถนะนะคะขั้นตอนที่ 3 นะคะคือการกำหนดสถานการณ์ การกำหนดโครงงานชิ้นงานหรือภารกิจที่นักเรียนปฏิบัติเพื่อทำการประเมินสมรรถนะผู้เรียนค่ะ เราจะต้องรู้ว่าในกิจกรรมการเรียนรู้เราจะใช้อะไรเป็นเครื่องมือในการประเมินสมรรถนะ จากนั้นนะคะขั้นตอนที่ 4 ค่ะ เราจะสร้างเครื่องมือในการประเมินสมรรถนะผู้เรียนออกมานะคะว่าถ้าเรากำหนดให้ใช้สถานการณ์ในการประเมินผู้เรียนแล้ว แล้วก็เราจะสร้างเครื่องมืออย่างไรในการประเมิน และสุดท้ายค่ะก็คือการกำหนดเกณฑ์ในการตัดสินผลการประเมินสมรรถนะผู้เรียนค่ะ อันนี้ก็คือ 5 ขั้นตอนสำหรับการสร้างเครื่องมือในการประเมินสมรรถนะผู้เรียนค่ะ อย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ ว่าเรามี 5 ขั้นตอนในการสร้างเครื่องมือการประเมินสมรรถนะผู้เรียน หัวใจสำคัญของการสร้างเครื่องมือการประเมินสมรรถนะผู้เรียนคือการสร้างรูบิกค่ะ เพราะว่ารูบิกเนี่ยจะเป็นเกณฑ์ในการประเมินผู้เรียนนะคะ ซึ่งในเวิร์กช็อปนี้นะคะ เราจะพาคุณครูไปรู้จักกับ Heuristic Rubric แล้วก็พาไปสร้างเกณฑ์ของ Heuristic Rubric เพื่อนำไปใช้ในการประเมินสมรรถนะของผู้เรียนนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาคุณครูไปรู้จักกับ Analytic Rubric จากนั้นค่ะนะคะเราจะพาคุณครูไปรู้จักกับการประเมินชิ้นงานแบบ deconstruction นะคะ deconstruction คืออะไรนะคะ เป็นการวิเคราะห์แบบย้อนกลับ ถ้าเด็กๆมีชิ้นงานเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ เราจะวิเคราะห์อย่างไรแล้วเราจะประเมินสมรรถนะของผู้เรียนที่เกิดขึ้นจากชิ้นงานอย่างไรค่ะ เราลองมาดูกันว่าถ้าเราคิดแบบ backward design แล้วเนี่ยเราจะสร้างเกณฑ์การประเมินได้อย่างไรค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของการประเมินภารกิจแบบ task specific อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องมือการประเมินที่ประเมินไปเลยค่ะว่าเด็กๆทำภารกิจที่เราให้ได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จ แล้วถ้าสำเร็จเกณฑ์การประเมินเป็นอย่างไร ไม่สำเร็จเกณฑ์การประเมินเป็นอย่างไรค่ะ สุดท้ายนะคะในเวิร์กช็อปนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับแอปพลิเคชันค่ะ แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณครูสามารถประเมินสมรรถนะผู้เรียนได้อย่างเรียลไทม์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นคือเครื่องมือการประเมินที่จะเกิดขึ้นในเวิร์กช็อปนี้ค่ะ คุณครูคงอดใจไม่ไหวกับการที่จะไปเจอการคิดเครื่องมือในการประเมินและเกณฑ์การประเมินสมรรถนะของผู้เรียนแล้วใช่ไหมคะ เราไปเจอกันในเวิร์กช็อปนะคะ